อุ้ยกดผิดกดไลค์ หยอกหยอกหยอก
เออ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราศิวัตรศรีต้นทิศอยู่ครับ ผมนายศิวัตรสุคนเลขที่ยี่สิบสามมสี่ทับสี่ครับ
ผมนายเมธันกรคงสนธิมสี่ทับสี่เลขที่สิบเจ็ดครับ
คือพวกเราอะครับวันเนี้ยเราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับการจัด tier list ระบบสุริยะ solar system กันนะครับ tier list ที่เราจะจัดกันนะครับจะเป็นยังไงครับเดี๋ยวพาไปดูครับ
อ้าว
มา อย่างแรกเลยครับดาวโลกของพวกเรานี่เองดาวโลกของพวกเรานี่คือ สิ่งที่พวกเราอยู่กันทุกวันอยู่แล้วครับมันจะเป็นยังไงครับมันเป็นยังไงบ้างครับประวัติโลกเราคุณช้างต้นองค์ประกอบ
โลกนะครับโลกเป็นดาวเคราะห์ลำดับที่สามนับจากดวงอาทิตย์นะครับแล้วก็เป็นวัตถุทางดาราศาสตร์เพียงหนึ่งเดียวที่มีสิ่งมีชีวิตนะครับ
โห
โลกเกิดเมื่อประมาณ สี่พันห้าร้อย ล้านปีที่แล้วนะครับ
โห จริงเหรอครับไม่รู้มาก่อนเลย โอ้โห โดยที่ผม จากดาวโลกนี่ผมคิดว่าอยู่ควรอยู่อันดับเท่าไหร่ดีคุณทางต้น
ผมว่าดาวโลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์เดียวที่มีสิ่งมีชีวิตด้วยแล้วก็เป็นดาวที่เราอาศัยอยู่ ผมให้ไปเลย รักที่สุดเลยเอาเอาเชียร์บนเลยอ่าไว้ข้างบนข้างบนครับ
ให้ รักที่สุด อ่ารักที่สุด รักนี่รักเหมือนอะไรครับ
รักเหมือน เหมือนแม่ครับอ่า
เอาไปครับ จูปิเตอร์ หรือดาวพฤหัสของพวกเรานั่นเองครับ
ครับผม
หรือดาวที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดของ ในระบบ สุริยะ solar system แล้วครับ มันองค์ประกอบเป็นไงบ้างครับคุณช้างต้น
ดาวพฤหัสนะครับหรือว่าดาวจูปิเตอร์เนี่ยเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่ห้าใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ มีจุดเด่นก็คือจุดสีแดงใหญ่นะครับซึ่งเป็นพายุหมุนที่มีขนาดใหญ่มากครับใหญ่กว่าโลกอีกครับเป็นดาวแก๊สนะครับ
ดาวแก๊สนี่คือเราสามารถเอาไปทอดตั้งกระทะทอดได้ไหมครับ
อันนั้นอันนั้นคนละแก๊สครับคุณศิวัตร
อ๋อไม่จริงๆคุณต้องแก้ว่าเตาแก๊สครับ แล้วคุณคิดว่ามันควรอยู่อันดับเท่าไหร่ของ tier list ที่พวกเราต้องการครับ
เทียริสหรอผมว่ามัน มัน เอาผมให้เอผมให้เอครับมันไม่มีสิ่งมีชีวิตอยู่
อ๋อแต่แต่มันใหญ่ใช่ไหมมันก็ใหญ่อยู่ดี
แล้วก็ดูไม่น่ามีความจำเป็นกับเรา แต่แต่มันใหญ่ครับมันมันใหญ่มากชอบใหญ่
อืม อ่าผมก็ใหญ่นะครับ
ๆเอ้ย
หมายถึงใจใหญ่ครับใจใหญ่
อ่าอ่าเอ้ย
ต่อไปครับ
ใจถึงพึ่งได้
ดาวที่สาม นี่คือดาวมาร์สหรือดาวอังคารครับหรือฉายาของมันนี่ผมจำได้แม่นครับเทพสงคราม
อ๋อ
ผมนี่เวลาผมเล่นวาโลแรนต์หรืออะไรเนี่ยครับผมนี่คือยิ่งกว่าเทพสงครามผมนี่
ช่วยกูช่วยกู
น้อมน้อมไหวเจ็ดเข้าไซด์เจ็ดเข้าไซด์บีไปแล้ว
เรเดียนก็เอาผมไม่อยู่จริงๆครับ แล้วดาวอังคารเป็นไงครับคุณช้างต้น
ดาวอังคารนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่อยู่ลำดับถัดมาจากโลกนะครับ แล้วก็เป็นดาวที่มีสีแดงสีแดงเลือด
แต่ในรูปมันสีเหลืองมันมันมัน
มี
มันก็ไม่เกี่ยวเลยนะ
น่าจะสีเพี้ยน
อ๋อสีเพี้ยนสีเพี้ยน
น่าจะสีเพี้ยนครับอ่ามีบรรยากาศที่เบาบางนะครับแล้วก็ลักษณะใกล้เคียงกับโลกนะครับมีวัฏจักรฤดูกาลอะไรใกล้เคียงกับโลกทำให้มนุษย์เรามีความคิดที่อยากจะไปสำรวจดวงดาวอังคารนะครับ
สำหรับ tier list นี้คุณคิดว่าจะไปอยู่ที่ไหนดีครับ
ดาวอังคารเหรอครับผมว่า
ยิ่งมันใกล้เคียงโลกผมว่า
ผมให้
มันก็
เอาเอารักที่สุดแต่อยู่ข้างหลังโลกครับ
หอรักที่สุดอยู่ข้างหลังโลก
รักมาก
อืม
ค่อนข้างใกล้เคียงกับโลกเลยครับ
ใกล้เคียงกับโลก
เป็นดาวที่ดูน่าจะมีประโยชน์ต่อเราอยู่
อืมอืมอืมน่าสนใจครับน่าสนใจต่อไปครับดาวที่สี่ หรือดาวบริวารของดาวโลกนั่นเองครับ ดวงจันทร์ของผมเอ้ยดวงจันทร์ของพวกเรานั่นเองครับ เออมันเป็นยังไงครับคุณช้างต้นดาวดวงจันทร์เนี่ยผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลยมาก
<laughs> ดวงจันทร์นะครับเป็น ดาวบริวารของโลกนะครับ เป็นดาวบริวารที่ใหญ่ที่สุดอันดับห้าในระบบสุริยะนะครับดวงจันทร์นะครับคาดว่าก่อกำเนิดขึ้นเมื่อประมาณ สี่จุดห้าหนึ่ง พันล้านปีก่อนนะครับ มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเป็นหนึ่งในสี่ของโลกนะครับ
ก็ถือว่าเป็นดาวบริวารของโลกก็คือ โลกทำอะไรมันก็ต้องตามโลกไปด้วยอะไรประมาณนั้นเหมือนเป็น
อืม
ลูกติดของโลกนั่นเอง คุณคิดว่ามันควรจะอยู่อันดับเท่าไหร่ใน tier list ของพวกเราครับ
คือด้วยความที่ มนุษย์เรานะครับอยู่กับดวงจันทร์มานานก็เลยมีความเชื่อมีตำนานเรื่องเล่าเกี่ยวกับดวงจันทร์เนี่ยเยอะมากเลยครับผมทำให้รู้สึกว่าผมค่อนข้างที่จะชอบดวงจันทร์นี้มากครับ ผม อยู่ข้างหน้าดาวอังคารไปเลยครับกระต่ายหมายจันทร์เอาไปเลยครับ
สายหมายจันทร์ครับ ไปครับต่อไปครับดาวอะไรต่อไป ดาวเมอร์คิวรีหรือดาวพุธของพวกเรานั่นเองครับ
อืม
อืมดาวพุธนี่ จัดว่าเป็นดาวที่เล็กที่สุดในวงจร solar system เลยก็ว่าได้ใช่ไหมครับ มันเป็นยังไงต่อครับคุณช้างต้น
ครับ ดาวพุธนะครับเป็นดาวเคราะห์หินนะครับที่ อยู่เป็นดวงแรกเลยถัดจากดวงอาทิตย์เลย ในตอนกลางวันเนะครับดาวพุธจะมีอุณหภูมิที่สูงมากๆส่วนในตอนกลางคืนก็จะมีอุณหภูมิที่ เย็นมากๆเช่นกันนะครับ
อ่าจนมันได้มันมันได้รับฉายาว่าเตาไฟแช่แข็งเลยผมจำได้ผมเรียนมาตอนปปหก นี่ผมจำได้แม่น
อ่าถูกต้องครับคุณเสวัต
ซึ่ง สำหรับผมนี่ผมขอผมขอให้เองเลย เตาไฟแช่แข็งผมนี่ให้ tier ที่ ต่ำที่สุดเลยครับ ซึ่งเพราะว่ามันเป็นอะไรที่
อืมมันมันเล็กก็เล็กนะครับ
เล็ก
เล็ก
เล็กขัดอะไรกับผมอะไรอย่างนี้แล้วแบบ
อืม
มันยิ่ง ร้อนมากเย็นมากอย่างเงี้ยยังไงมนุษย์พวกเราก็อยู่ไม่ได้อืมก็ไปเลยครับล่างสุด
อืม
ไม่ต้องอยู่ครับ ต่อไปครับดาวที่หก ดาว
ดาวนะครับ เนปจูน
ดาวซินโดรม <laughs> ดาวที่ของพวกเราครับต่อมาครับ ดาวเนปจูน
ดาวที่หกของเราคือดาวเนปจูน
จ้าเป็นไงครับคุณช้างต้นผมไม่ค่อยมีข้อมูลเลยเรื่องนี้เลย
เป็นดาวเคราะห์ในระบบในลำดับสุดท้ายของระบบสุริยะเรานะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางใหญ่เป็นอันดับสี่รองจากดาวพฤหัสนะครับก็คือใหญ่เป็นอันดับสี่นะครับ
อืม
ดาวเนปจูนนะครับมีสีเป็นน้ำเงิน เนื่องจากองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอกนะครับเป็นไฮโดรเจนฮีเลียมและมีเทนนะครับ อุณหภูมิพื้นผิวของดาวเนปจูนค่อนข้างที่จะเย็นมากครับติดลบสองร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะครับอยู่เนื่องจากอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากๆแล้วก็เกร็ดความรู้ครับยาน
อืม
ยาน Voyager สองครับเป็นยานอวกาศจากโลกเพียงลำเดียวที่เคยเดินทางมาถึงดาวเนปจูนนะครับ
อืมเป็นอะไรที่สุดยอดครับ นั่นแหละครับ
คุณให้ tier เท่าไหร่ครับ
ผมให้ จริงๆผมกะจะให้ดี เหมือนกับดาวพุธเลยแต่แบบติดที่ว่าแบบสีมันสวย
ดาวเนปดาวเนปจูนเนี่ยคุณศิวัตรให้เท่าไหร่ดีครับ
ผมกะให้ตอนแรกกะจะให้ที่มันอยู่แบบเทียบเท่ากับดาวพุธเลยครับเพราะว่า ด้วยอะไรที่มัน ข้อมูลเราไม่ค่อยรู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นั่นแหละครับ แต่ติดที่ว่าสีมันสวยครับ สีมันสวยผมก็เลยให้อะไร tier ที่มันมากกว่าดาวพุธแล้วกัน จบ นี่ครับต่อมาครับ ดาวที่ ตอนนี้ถูก ถูกตัดออกจากวงโคจรสุริยะ solar system ไปเรียบร้อยแล้วหรือดาวพลูโตนั่นเองครับ
อืม
มันเป็นยังไงครับคุณช้างต้น
ดาวพลูโตนะครับเป็นดาวเคราะห์แคระในแถบไคเปอร์นะครับ เป็น วัตถุแถบไคเปอร์ชิ้นแรกที่ถูกค้นพบครับขนาดใหญ่ที่สุดและมวลมากที่สุดเป็นอันดับสองในบรรดาดาวเคราะห์แคระที่รู้จักในระบบสุริยะนะครับ ดาวพลูโตนะครับเมื่อก่อนเคยอยู่ในระบบสุริยะของเรานะครับแต่ว่าถูกตัดออกไปเนื่องจากว่าเกณฑ์หลายๆอย่างไม่ตรงกับดาวเคราะห์ในระบบสุริยะครับเลยจัดเป็นดาวเคราะห์แคระนะครับ เช่นมีวงโคจรที่ไม่แน่นอนแล้วก็อีกหลายๆเรื่องครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือถูกตัดออกไปแล้วแล้วก็ทำให้ไม่ค่อยมีการศึกษาเรื่องดาวพลูโตเท่าไหร่ ถูกตัดออกจากบทเรียนนะครับ
อืมน่าเสียดายจริงๆครับผมก็อยากรู้นะครับว่าดาวมันเป็นยังไงดาวมัน
ดาว
มันได้ข่าวว่ามันมีรูปหัวใจที่ที่ดาวด้วย
อ๋อใช่ผมเคยเห็นข่าวแล้วอ่า
เออที่ ที่ อืม คือที่เขาไปมีว่าแบบดาวพลูโตก็มีหัวใจนะอะไรอย่างนี้ผมก็
ผมชอบดาวพลูโตนะครับผม
อันนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับ
ผมให้ระดับ C ไป
ผมก็ เพราะมันมีหัวใจเป็นเอกลักษณ์ของมันนะให้ซีครับ
อืม
ถึงมันจะถึงแม้มันจะถูกตัดออกไปแล้วแต่ก็
แต่ดาวพุธ
ให้สูงกว่าดาวพุธเลยครับ
อืม
ต่อไปครับ ดาวที่แปดของเรานั่นเอง
ดาวอะไรครับคุณเจ
ดาวแซเทิร์น หรือดาวเสาร์ดาวที่เท่ที่สุดในวงโคจรสุริยะ solar system ของพวกเราครับ มันเป็นยังไงครับคุณช้างต้น
อืม ดาวเสาร์เนี่ยครับเป็นดาวเคราะห์ดวงที่หกครับถัดจากดวงอาทิตย์นะครับ จากดวงอาทิตย์ถัดจากดาวพฤหัสนะครับ เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่อันดับสองรองจากดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวประเภทดาวแก๊สนะครับ มีรัศมีมากกว่าโลกประมาณเก้าเท่าครับใหญ่มาก แล้วก็จุดเด่นของดาวเสาร์เลยนะครับก็คือมีวงแหวนที่สวยงามใหญ่โตมากๆมากๆครับ วงแหวนของดาวเสาร์นะครับเป็นอนุภาคขนาดเล็กจำนวนมากนะครับ ตั้งแต่ไม่กี่ไมโครเมตรจนถึงหลายเมตรกระจุกรวมกันแล้วก็โคจรรอบรอบดาวเสาร์นะครับ
อืม
วงแหวนส่วนใหญ่จะเป็นน้ำแข็งแล้วก็มีฝุ่นแล้วก็สสารอื่นๆนะครับ
เอาไปเลยรักที่สุดเลยไปครับ ให้ที่หนึ่ง ผมให้สูงสูงกว่าดาวดวงจันทร์เลยอะ
อืม
เท่เท่เท่ เอาไปครับดาวดวงที่แปดของพวกเรานี่เอง ดวงอาทิตย์หรือศูนย์กลางของระบบสุริยะ solar system นี่เองครับ มันเป็นยังไงครับคุณช้างต้น
ดวงอาทิตย์นะครับเป็นดาวฤกษ์ศูนย์กลางระบบสุริยะของเรานะครับเป็นพลาสมาร้อนทรงเกือบจะสมบูรณ์นะครับมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านกิโลเมตรใหญ่กว่าโลกถึง หนึ่งร้อยเก้า เท่าครับ มีมวลประมาณ สามแสนสามหมื่น เท่าของโลกนะครับ ดวงอาทิตย์นะครับมีอุณหภูมิที่สูงมากๆนะครับซึ่งเกิดจากปฏิกิริยา นิวเคลียร์ฟิวชันของดวงอาทิตย์นะครับ ซึ่งสามารถเปลี่ยนไฮโดรเจนอะตอมนะครับกลายเป็นพลังงานได้นะครับ
จริง
ดวงอาทิตย์นะครับมี อายุก่อกำเนิดขึ้นมาประมาณ สี่พันหกร้อย ล้านปีแล้วนะครับ บนดวงอาทิตย์นะครับจะมีจุดสีดำๆที่เป็น จุดที่อุณหภูมิต่ำกว่าจุดอื่นในดวงอาทิตย์อยู่นะครับ
นี่ดวงอาทิตย์ของพวกเราครับสุดยอดมาก คือ The Big Ghost ของระบบสุริยะจริงๆครับ
อืม ผมชอบมากเลยครับด้วยความที่มีเรื่องเล่าตำนานคู่กับดวงจันทร์มานานมากเลยครับ แล้วก็เป็นอะไรที่ใหญ่มากๆใหญ่ที่สุด
อืม
เพราะฉะนั้นเอา
Sun and Moon ครับ
เอาอยู่ข้างหลังโลกเลยครับ
Sun and Moon นี่ก็ยิ่งกว่านึกว่าโปเกมอนเลยครับ
อืม
ต่อไปครับ ดาวเคราะห์เอ้ยดาวดวงที่เก้าของพวกเราครับ ดาวยูเรนัส หรือฉายาคือ เทพเจ้าแห่งท้องฟ้านะครับแล้วดาวยูเรนัสมันเป็นยังไงครับคุณช้างต้น
ดาวยูเรนัสนะครับเป็นดาวเคราะห์ที่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่เจ็ดในระบบสุริยะครับจัดว่าเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณห้าหมื่นกิโลเมตรครับใหญ่เป็นอันดับสามในระบบสุริยะเลยนะครับ ดาวยูเรนัสถูกตั้งชื่อตามเทพเจ้ายูเรนัสของกรีกนะครับ มีลักษณะเป็นสีฟ้านะครับโครงสร้างประกอบด้วยบรรยากาศชั้นนอกมีไฮโดรเจนและฮีเลียมเป็นส่วนใหญ่นะครับ
เป็นดาวที่ สำหรับผมนี่คือชื่อโคตรเท่เลยชื่อเท่มาก ผม ให้ความเท่ของชื่อแล้วก็ความสีสวยของ สีดาวเป็นเป็น tier B เลยแล้วกันให้มันมากกว่าเนปจูนหน่อย ต่อไปครับพบกับดาวสุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดของ tier list พวกเรานะครับ ดาวคือดาววีนัสหรือดาวศุกร์ นั่นเอง ดาวศุกร์นะครับมีฉายาว่าดาวประกายพลึกนั่นเองครับ ซึ่งเกร็ดความรู้ที่ผมพอจะมีบ้างสมัยประถมนี่ก็คือ ถ้าเราพบเห็น ดาวศุกร์นะครับ ตอนหัวค่ำ มันจะเรียกว่าดาวประจำเมือง ส่วนถ้าเราเห็นตอนเช้ามืดนะครับมันจะเรียกว่าดาวรุ่งนั่นแหละครับข้อมูลที่ผมพอจะรู้ว่า แล้วมันมีข้อมูลอะไรต่อครับคุณช้างต้น
อืม ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวเคราะห์หินที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์เป็นลำดับที่สองนะครับ เป็นถ้ามองจากโลกในตอนกลางคืนครับจะเป็นวัตถุซึ่งส่องสว่างบนท้องฟ้ารองลงมาจากดวงจันทร์เลยนะครับ ดาวศุกร์นะครับมีวงโคจรอยู่ภายในวง อยู่ดาวศุกร์มีวงโคจรอยู่ภายในวงโคจรของโลกนะครับทำให้เมื่อสังเกตแล้วจะไม่ปรากฏว่าห่างจากดวงอาทิตย์มากนัก ก็คือ ในตอนหัวค่ำทางทิศตะวันตกนะครับถ้าเห็นปรากฏให้เห็นแล้วจะเรียกว่าดาวประจำเมือง ถ้าในตอนเช้ามืดทางทิศตะวันออกจะเรียกว่าดาวประกายพฤกษ์หรือว่าดาวรุ่งนะครับ ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวที่โคจรรอบดวงอาทิตย์และโคจรรอบตัวเองช้ามากๆนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์นะครับมีขนาดที่ใกล้เคียงกับโลกนะครับทำให้หลายๆครั้งถูกตั้งฉายาว่าเป็นดาวฝาแฝดของโลกนะครับ ดาวศุกร์นะครับเป็นดาวที่ชั้นบรรยากาศเป็น คาร์บอนไดออกไซด์นะครับทำให้เกิดภาวะเรือนกระจกแล้วก็มีอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะสูงครับไม่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยนะครับ
อืม นั่นแหละครับ ได้ได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดของโลกแต่ แต่มันก็ยังไม่สามารถอยู่
แต่ดันอยู่ไม่ได้
เหมือนโลกไม่ได้ครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แปลกเหมือนกันนะครับ
เอา เอา tier อะไรครับสิวัตร
ตอนแรกก็ถ้า มันใกล้เคียงโลกแต่มันก็มันก็ไม่เหมือนโลกมันก็ไม่ได้ไม่ควรอยู่ที tier เดียวกับโลกครับ งั้นเราเอาเป็นสักประมาณว่า A แล้วกันครับลองลงมาลองลงมา
ได้ ถือว่ายังมีความสวยงามอยู่มีแสงสว่าง
นี่แหละครับ ใช่ ใช่ ต่อไปครับสุดท้ายของพวกเรา
แล้วตัวสุดท้ายของเราอืม
ซึ่ง
เอ่อ
อันดับที่ผมจะให้นี่ก็
รักที่สุดอันดับหนึ่ง
ผมนี่ ต้องสร้างเพิ่มเลยครับ
โอ้โห
ไปครับ The Gold นี่ครับเอาไปเลย